โยเขาให้เลี้ยวไปทางนี้นู่นเนี่ยมองไปดีหลังต้นไม้ต้นใหญ่อ่ะมีแต่ซากุระ
โอ้ ซากุระโปรยปลายโอ้ยสวยงาม
แล้วก็เดิน เป็นไง นี่แหละเขาฮานามิกันใหญ่แล้วเนี่ย
เออ
เราเราไปฮานามิกับเขาไหม
โอ้เฌอแตมเล่นอะไรครับเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
หอมมากเลยเนาะนี่แม่ปูเป้อยู่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่ร้านข้าวหมูทอดนะคะทงคัตสึในญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะข้าวหมูทอดอ่ะเวลาน้ำจิ้มอ่ะเขาจะให้งาเรามาบด
เนี่ยมาจากช้างเลยนะหลายตัวด้วย
ผมว่าน่าเกลียด ไม่ใช่เฮ้ยจริงด้วยคือแบบบดง่าย
เออ
เหมือนเป็นพองๆหน่อยอ่ะบดแล้วก็หอมมากมันไม่เหมือนงาบ้านเราโยมันอ้วนกว่างาบ้านเราเม็ดใหญ่กว่า
เฮ้ย เฌอแตม
อืม
นี่เฌอแตมป้อนเดี้ยงด้วยเหรอเนี่ย
เธอแต่ป้อนเดี้ยงทุกมื้อโยไม่เห็นหรอ
เหรอ
จะตักอะไรเข้าปากทีต้องป้อนเดี้ยงก่อนอ่ะ
อืม
วันนี้นะคะเราจะไปหลายที่เลยนะแต่อย่างหนึ่งก็คือจะไปดูซากุระ
เราอยากจะไปถ่ายรูปสวยๆนะเพราะว่าหน้าที่เรามาเนี่ยมันจะมีซากุระสวย
เยอะๆใช่ นี่สวยไหม
ๆอ๋อเมื่อวานเราไปถ่ายรูปมา สวยงามมาก
สวยมากเนี่ยดูสิ
วันนี้เราอยากจะได้รูปสวยๆอีก
ที่เลี้ยว
นี่มื้อเช้าของเรานะแต่จริงๆแล้วมันสิบเอ็ดโมงกว่า
มันเป็นกุศโลบายของเราที่จะกินรวบมื้อเช้ากับมื้อกลางมื้อกลางวัน
อ๋อประหยัด
เพื่อความประหยัด
<laughs> เฌอแตมนี้บดงาหรือทำอะไรเนี่ยฮะมันป่นปี้ไปหมดเลยเนี่ย <laughs> แม่ปูเป้กับเฌอแตมแบ่งกันกินเหรอ
ใช่เพราะว่าจานใหญ่มากค่ะ
อืม อืม
แล้วเฌอแตมเขาอยากกินที่เป็นชีสแม่ก็เอาอันที่เป็นชีสให้เขา
อ๋อนี่ของพ่อ ส่วนเฌอแตมก็จะกินงานะครับ
กินถั่วงาอยู่ไม่จบไม่สิ้น
อันนี้เฌอแตมเนี่ยแม่แบ่งให้แล้วกินเลย เราจะทดสอบความสามารถแม่ปูเป้นะครับว่าจะพาเราหลงไหมครับวันนี้
โอ้ยเอาแค่สถานีรถไฟยังหาไม่เจอเลยตอนเนี้ย
ขั้นแรกเราต้องไปขึ้นรถไฟก่อนใช่ไหม
ใช่ซึ่งสถานีรถไฟญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีหลายอย่างถ้าเราจะขึ้นชินคันเซ็นเราก็ต้องขึ้นที่มีทางเข้าเขียนว่าชินคันเซ็น
เออ
อันนี้เราจะขึ้น subway ซึ่งสถานีมันอยู่ในที่เดียวกันนี่แหละแต่ต้องหามันให้เจอว่าอยู่ตรงไหน
เออ โอเค
เพราะสถานีนี้กว้างใหญ่
สีเขียวนี่เขียน subway นะครับเจอแล้วแต่ไม่รู้ใช่ subway นี้หรือเปล่า
สีแดง subway Airport Line
เออ มาญี่ปุ่นครั้งนี้เรื่องการใส่หน้ากากนี่เขาให้ตามความสมัครใจอยากจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
ใช่ไม่ซีเรียสแล้ว
เราก็ได้เห็นหน้าคนญี่ปุ่นเยอะขึ้นมาครั้งก่อนนี่ไม่ได้เห็นหน้าคนญี่ปุ่นเลยเฌอแตมอยากใส่หน้ากากหรือไม่ใส่
อยากใส่ค่ะ
อยากใส่อ่ะใส่ไป
เติมเงินบัตรซุยกะค่ะเอ้ยบัตร ไอ ซี card ค่ะ
พอเราจะขึ้นรถไฟ
ใช่ Top up
เจ้าหน้าที่ทะลุออกมาจากกำแพงครับแม่ปูเป้
เหมือนโดเรมอนมากเลยตกกระจาย
เจ้าหน้าที่อยู่ๆก็ทะลุออกมา เกิดอะไรขึ้นครับท่านปูเป้เจ้าหน้าที่ถึงกับทะลุกำแพงออกมา
คือว่าตอนแรกแม่แม่เติมแม่เติมเงินบาทค่ะที่เนี่ยซึ่งซึ่งเป็นบัตร ไอ ซี card เป็นบัตรเติมเงินอะแบบว่าใช้ขึ้นรถไฟขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าแม่เติมใบแรกเป็นบัตรเด็กพอเป็นบัตรเด็กปุ๊บแบบต้องให้เจ้าหน้าที่มาดูว่าเป็นเด็กจริงหรือเปล่าเขาก็เลยโผล่มาดู
เออ อ๋อเฌอแตม โผล่มาดูเฌอแตมว่าเด็กจริงเปล่า
ดูไม่พอเขาก็ถามอายุขอดูพาสปอร์ตอาคาสกะ station เจ็ดนาที
พี่เขาแต่งตัวเหมือนคอสเพลย์
คนญี่ปุ่นเขาแต่งตัวน่ารักเนาะ
อืม
น่ารักเลยอะ ถูกทางแล้วแหละไม่หลงหรอก เพราะว่าสถานีต่อไปเป็นเทนจินแล้วที่เราจะไปใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเทนจินเดี๋ยวต้องลุ้นว่าเราลงถูกสถานีหรือเปล่าคือถูกขบวนนะใช่
เฌอแตมนั่งสบายเลยนะฮะ มีคนญี่ปุ่นลุกขึ้นให้นั่ง
ตรงนี้จะเป็น priority สี่ ก็คือแบบเด็กคนชราคนพิการคนอะไรเงี้ยคนท้อง
จริงๆแม่ก็นั่งได้นะแม่ก็พิการ
บ้านิสัย
เป็นโรคอ้วน โอ้ ถูกด้วยลงถูกสถานีด้วย
มีความภูมิใจมากตอนนี้เดี๋ยวออกทางออกสองแม่อยู่มาจะอายุเท่าไหร่อ่ะจะห้าสิบแม่เพิ่งได้มาดูซากุระกับเฌอแตมเนี่ยเป็นครั้งแรก
เออ
เคยเห็น
เนี่ยเฌอแตมเห็นเจอตั้งแต่สิบปีเราคิดดูคือมาญี่ปุ่นอ่ะมาญี่ปุ่นนะแต่ว่าจะมาตรงกับช่วงซากุระไม่เคยเลย
แถวนี้ก็น่าจะต้นซากุระนะ
ใช่มันมีร่วงไปแล้วนู่นน่ะทางนู้นได้ไหมเต็มเลยโยเนี่ยแหละที่เขาบอกว่าพอขึ้นไปอ่ะมองลงมามันจะเป็นทะเลสาบซากุระตอนที่บานเต็มๆอ่ะที่เนี้ยเขามีประมาณยี่สิบสายพันธุ์เราก็กะว่ามันมีตั้งยี่สิบสายพันธุ์มันต้องมีพันธุ์ที่ยังบานรอเราอยู่ไง
ไม่ได้เห็นเยอะเลย
นั่นแหละที่เราจะไป
แม่ดูอันนั้นสิฟูฟ่องเลย
เออสวยอุ้ยคนเต็มเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละที่เราจะไปใช่ไหม
สวยไหมล่ะ อุ้ยเราควรจะมีอะ
แล้วทำไมเราไม่เดินตรงไปทางนี้
ก็ Google ไปทางนี้เราไม่รู้อ่ะ
แล้วเราต้องไปทางนี้ทำไมอะ
เอ๊ะก็อยากไปดู
ประหลาดเนอะ
Family
ถึง
ไม่มันมันน่าจะเข้า
Mart
ถึงเห็นกับตา ว่าไปทางนั้นแต่เราก็จะเชื่อ Google ว่า Google ว่าไปทางนี้
ไม่ไม่ โยถ้าเราเดินตรงไปทางนี้แต่ทางเข้ามันเหมือนอยู่ทางนี้เปล่า
อ่าไปไป
หรือว่าทางนี้
Google ไป <laughs>
เดินแค่ห้านาทีเอง
เออ
ไหนไหนกู
เฮ้ยนี่ที่จอดรถ แล้วเขาจะหมุนออกมายังไง ฮะ
มันพื้นพื้นหมุนเห็นปะ
เออ
พื้นเป็นพื้นหมุน Google อุตส่าห์พามาเรามาจนถึงเราต้องเชื่อก่อน
<laughs> ข้างทาง
เนี่ยดูดีขนาดข้างถนนเขายังดอกไม้ประมาณนี้เลยอ่ะจริงๆเราควรจะซื้ออาหารเพื่อไปปิกนิกใต้ต้นซากุระนะเพราะว่าญี่ปุ่นอะค่ะพอมีซากุระเขาจะมีเทศกาลฮานามิ
เทศกาลฮานามิ
ใช
เขาเก็บรวยเพื่อนอะนะ
่ เทศกาลฮานามิคือเทศกาลการปิกนิกใต้ต้นซากุระกินอาหารไปแล้วก็ดูซากุระไป
อ๋อเหรอ อืม
ก็เลยเป็นข้าวเกรียบโรยเพื่อนไงเพราะเดี๋ยวเพื่อนเยอะแน่
<laughs> ไม่รู้มีที่ขายเปล่าถ้ามีที่ขายเราไปฮานามิกัน
เออ
ที่เราเดินนี่กี่องศา
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เออทำไม
ยังไม่เหงื่อออกนะ
ก็โยเสื้อหนาวโยหนามาก
เฌอแตมมาช่วงธันวาคมอากาศหนาวหนาวกับช่วงนี้เย็นเย็นยี่สิบองศาชอบช่วงไหนมากกว่ากัน
แนวหนาว
นะพ่อก็ชอบหนาวหนาวมากกว่า
โอ้หนาวเดินข้างถนนไม่ได้เลยนะมันแนวทรมานนะ โย
เฮ้อ
เขาให้เลี้ยวไปทางนี้เห็นไหม
เห็น ยังก็อยู่ในหนังซามูไร
เห็นอะไรเหรอ
นู่นเนี่ยมองไปดีหลังต้นไม้ต้นใหญ่อ่ะมีแต่ซากุระ
โอ้ ซากุระโปรยปลาย
แล้วก็เดิน
เป็นผู้ที่ชาวญี่ปุ่นตกกระจาย ชาวญี่ปุ่นงง
คุณคุณลุงคุณป้าตกใจเลยอ่ะแล้วเราดีใจอ่ะ
เมื่อกี้บรรยากาศลมพัดมานี่ดอกซากุระร่วงราวกับอยู่ในหนังของซามูไร
เหมือนการ์ตูนน่ะอนิเมะเดินเดินลมเย็นๆแล้วใบกลีบซากุระก็ปลิวผ่านหน้า
เออ มันต้องซากุระบูมบูมอย่างนี้
โอ้ย
โห
happy
สวยเนาะ
มีความสุข
สีชมพู
ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอเพราะว่าชีวิตไม่ค่อยมีโอกาสจะได้มาเที่ยวเดือนนี้
เกมเด็ดอะไรก็ไม่รู้แต่ฉันคิดว่ามันเป่าได้
ดอกหญ้าเหรอ
ที่เป่าเป่าก็ไปหมด
เวลาเขาร่วงเขาไม่ได้ร่วงมาเป็นดอกนะเขาร่วงมาเป็นกลีบๆนะ
ใช่อ่ะนี่ดูดอกใกล้ๆก่อน
พ่อไม่ออกอ่ะ
อ่ะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาห้ามจับนะคะดอกซากุระ
นี่ เออเป็นมารยาทนะอย่าไปจับ
อ่า ห้ามจับ
แต่ที่ร่วงลงมาแล้วเนี่ย
เขาจะร่วงเป็นกลีบ
จับได้เออเนี่ยร่วงมาเป็นกลีบ
เขาก็คือบอบบางมากไงแค่ลมพัดแรงเขาก็ปลิวเออ
ๆปลิว อืม
เมื่อวานเนี่ยแม่มีต้นที่ดูอยู่อ่ะข้างในอ่ะมีนกอยู่สี่ห้าตัวบินเล่นอยู่
อืม
ชนนั่นชนนี่มันก็ร่วงร่วงร่วง สวยมาก
โอ้ยสวยงาม
เป็นไง
สวยงามมาก
นี่แหละเขาฮานามิกันใหญ่แล้วเนี่ย
ๆเออ
เราเราไปฮานามิเขาไหมเรามีนะเรามีน้ำแล้วเราก็มีขนมนิดหน่อย
อืม เออ
มีหมากฝรั่งอะมั้ง
โอ้แล้วนี่จะ ดูสวยไปไหนครับเนี่ย
มีคนมากางเต็นท์ด้วยอ่ะ
กางเต็นท์กันเลยทีเดียว
นั่นไงเขากางเต็นท์ฮานามิจ้าไปดูซิมีที่เหลือไหมแต่เราว่าตรงเต็นท์ขาวนั่นน่ะน่าจะขายอาหารปะ
เออ
ถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องมีเต็นท์มีร้านขายอาหารแล้วล่ะ
เออตรงนี้ชื่ออะไรนะ
สวนสาธารณะไมซูรุ
ไมซูรุ
อยู่ใกล้ๆเทนจินค่ะซึ่งเทนจินอ่ะก็เป็นเป็นแหล่งช้อปปิ้งไงเราก็มาเราเลือกมาที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเทนจินต่อได้
เป้ว่าเครื่องบินทั้งหมดนั้นจะเห็นซากุระไหม
เห็น มองมาต้องสวยมากเนาะ
โอ้ เออมองจากเครื่องบินมา ดูดิตอนนี้เที่ยงนะใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เที่ยงนะเนี่ยเขาเล่นกันกลางแจ้งแล้วก็มีกิจกรรมวิ่งเล่นกันโอ้ยดูมีความสุขอ่ะ
เนอะน่ารักเนาะ
<laughs> โอ้โหทำไมเขาถึงมีความสุขกันขนาดนี้ประเทศนี้
จริงก็ประเทศนี้เขาอากาศดีไม่มีฝุ่นด้วยนะท้องฟ้าใสมาก
อืม
แล้วก็เนี่ยอากาศก็ไม่ร้อน
ที่เต็นท์นู้นนะขายของกินแน่นอนเดี๋ยวไปดูกัน
ไป เป็นเมืองไทยอ่ะมีแต่หนีแดดไม่มีใครกล้าอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ย เหมือนในการ์ตูนเลย
เออเหมือนมาอยู่ในการ์ตูนญี่ปุ่น่
ใช
เออ
หาเสือด้วยไหม
อุ้ยนั่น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 
ทาโกยากิ
ทาโกยากิโอ้
โยมีร้านเนื้อย่างโยด้วย
โห อุ้ยผัดกะเพราผัดกะเพราโอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เป็นไฟ
ไก่ทอดไงมี
เฟรนช์ฟรายอะไรยาวสวยเลย ลองเฟรนช์ฟรายเหรอ
มีไก่ทอดขายกับเบียร์เออเขาชอบกินไก่ทอดกับเบียร์กัน
อ๋อนี่ไงนอกจากจะไป กางเสื่อแล้วก็มายืนกินตรงนี้ได้
อยากกินอะไรบอกมาเลย
อ่า
แม่เลี้ยง
เนี่ย เขาเรียกว่ามาสัมผัสชีวิตของคนญี่ปุ่นจริงๆ
ออกอย่างนี้เลย
ต้องแบบนี้
มันเป็นเทศกาลเขาแหละเนาะ
อ๋อแม่ปูเป้รู้เหรอว่ามีเทศกาลเลยมาเดือนเนี้ย
ไม่รู้อ๋อ
<laughs>
ถ้าเทศกาลฮานามิกับซากุระรู้แต่ไม่รู้ว่ามีมีอะไรแบบนี้ตรงนี้
มีเคฟเคฟ
เครป
เครปเครปเครป
เราจะได้กินเครปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นไงมันฝรั่งที่ออกมาเป็นม้ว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 นไง
อ่า
โออิชิลองชิมซิว่าโออิชิอย่างที่เขาว่าไหมสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล ดูสิเขาขายอะไรอ่ะน่ารักน่ารักใส่ถุงเล็กๆ apple candy อ๋อเขามีหลายรส
เขาใส่ทุกอย่างเคลือบน้ำตาลไง
อ๋อเขาเอาผลไม้มาใส่น้ำตาลหลายรสแล้วแต่จะเลือก
มีแอปเปิลด้วย
แอปเปิล ร้อนไหมของเฌอแตมอร่อยไหม เยี่ยม
แม่เคยกินไหม
แต่อันนี้แพงกว่าโอซาก้าโอซาก้าห้าร้อยได้สามลูก
เออ เหรอลูกใหญ่กว่านี้ด้วยนะโอซาก้า
อืม
แม่เคยกินไหม
อันนี้เหรอเคยกินในดรีมเวิลด์
อาจจะอร่อยกว่าที่โอซาก้าป่ะ
แม่เคยกินไหม
เราเคยเคยกินในดรีมเวิลด์เมือง
เคย
แม่เคยกินไหม
ไทย เคย
เอ้า
<laughs>
เดี๋ยวฉันนึกว่าฉันไม่เคยกิน
จะกินแล้วนะ
โอ้ อาริกาโต โอ้อิชิอ้าวนั่นของพ่อพี่เหรอเฌอแตมเอาเอาเสร็จเฌอแตมไปแล้ว อร่อย
โอ้ย
โออิชิเออ
คือว่าสตรอเบอรี่ฉ่ำมาก
อืม
หวานสนิท
อืม
น้ำตาลกรอบ
อืม
อร่อยไหม
เฮ้ยมีโชว์ตรงนั้นด้วย
こうです。
นี่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำท่ายากแล้วนะ
One, two, three。
เฮ้ยจ้วปุ๊บโอ้
ありがとうございます。
โอ้
ちょっと
เก่งมากเลย
人が少ないとやらないこともあるんですが、お兄さんすっごくうまいです。大きな拍手をお願いします。あ、上は目帽子持ってました。すいません。大人げない行動。 Two, three。
โอ
ありがとうございました。お兄様に拍手を。ありがとうございました。
้ สุดท้ายเราก็มานั่งฮานามิกันนะครับตรงนี้
ถึงเราจะไม่มีเสือเราก็นั่งได้เนาะอาหารวันนี้นะคะมื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเรามีทาโกยากิของโปรดของทุกคนนะคะแล้วก็เนื้อย่างและหมูย่างแล้วก็อันนี้คือ โอโคโนมิยากิ ปกติแล้วเขาจะเป็นแผ่นกลมๆแต่ร้านนี้ทำแบบพันไม้มาพันตะเกียบมาแล้วก็มี corn dog ขนมนะคะก็คือมีชูโรสอันนี้อร่อยมากเมื่อกี้เนี้ยสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลแล้วก็ซื้อแอปเปิลเคลือบน้ำตาลให้เฌอแตมด้วย
นี่นั่งกินนี่ในบรรยากาศแบบว่าเข้าถึงบรรยากาศคนญี่ปุ่นมาก
ใช
อ่ยู่ในเทศกาลมาก อร่อยไหมลูกหมู
เขานอนกันเลยแหละเขาก็
เออนอนกันเลย
คือมาปิกนิกอ่ะ
เรานั่งเขามีเสื่อนะเรานั่งพื้นนะไม่ได้เตรียมเสื่อมา
มีเสื่อว่างๆอยู่ข้างหลังอ่ะเขาน่าจะไปซื้อของจริงเราไปยืมเขามาก่อนด้วย
เออ <laughs> ดูบรรยากาศดีมากๆอ่ะอื
ต้องขึ้นบันไดไปแล้วดูจากบนนั้นลงมาที่เขาบอกว่าตอนที่ฟูบูมซากุระบานสุดอ่ะก็จะเห็นเป็นทะเลซากุระในกำแพงตรงนั้นน่ะก็เยอะมากตรงนั้น
อ๋อเออ
ทั้ง ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นปราสาทหมดแหละ
เออนั่นไง มันขึ้นไปข้างบนอีกนั่นน่ะ เฮ้ย มันต้องบนนี้แม่ปูเป้ โอ้
มันต้องบนนี้
ข้างล่างว่าสวยแล้ว
เกือบกลับไปก่อนแน่
เหนื่อย เหนื่อยขึ้นมาข้างบน สวยหนักกว่าเขาอีก โห เนี่ย ที่แม่ปูเป้บอกว่าเป็นพันต้นไง
สวยมาก
อืม
เป็นพันต้นมันต้องบนนี้
อืม
เขาต้องขึ้นไปอีกนะ <laughs> คือมันควรจะเป็นที่สูงแล้วมองลงมาเป็นแบบอย่างนี้ใช่ป่ะ
<chuckles> มีอีกเหรอ อืม
หรือว่าตรงนี้เรามองลงไปก็เป็นแล้วป่ะต้องไปดูข้างล่าง
อ่า ไปดูกัน
พอซากุระเริ่มหลังจากฟูบูมที่บานเต็มที่อ่ะเขาร่วงอ่ะถนนก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้สวยป่ะล่ะ
อืม เออ สวยมาก <laughs> เป็นไง เหนื่อย <chuckles>
<laughs> โชคดีที่อากาศดี เป็นเป็นพันต้นยัง
เออ ข้างล่างก็บรรยากาศอย่างที่เห็น แต่ข้างบนเนี่ย อย่างนี้สวย
สวยมาก หุยรอบรอบหมดเลยค่ะเนี่ยซากุระหมดเลยว้ายไม่คิดว่าจะได้เจอสวยขนาดนี้ดีใจ
เนี่ย
<chuckles> เมื่อกี้ถ่ายรูปถ่ายรูปกันอยู่ เฌอแตมนี่ไปเตะตาช่างภาพญี่ปุ่นนะครับแม่ปูเป้
ช่างภาพญี่ปุ่นมาขอถ่ายรูปเราก็เลนเขาอันเท่านี้อ่ะ
มาขอถ่ายรูป เออ <chuckles>
เลนอลังการเครื่องมือเพียบเลย
ใช่ แล้วพ่อยืนถ่ายอยู่ใกล้ๆเฌอแตมใช่ไหม เขาถอยไปนู่น ถอยไปโตเกียวไปถ่ายที่หอคอยโตเกียว
แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
แล้วเขาก็ขอว่าให้เอาดอกกลีบซากุระ
เออ
โยนอย่างงี้ใช่ป่ะเฌอแตมก็รวบมา
เออ
มีทั้งดินทั้งทรายทั้งแบบเขาบอกไม่เอาแต่ซากุระเก็บเก็บเก็บ
<chuckles>
แล้วก็โยน
เออสวย
ตอนนี้เรามาถึงปราสาทแท้ๆแล้วนะคะขึ้นมาสูงมากตรงนั้นห้ามขึ้นไปแล้วตรงนี้คือปราสาทฟุกุโอกะ
<chuckles> อืม
เรามาฟุกุโอกะเราก็มาปราสาทฟุกุโอกะบรรยากาศดีมากเลยอะเมื่อกี้มีใครทำอะไรอะมีเสียงเพลงเขาทำอะไร
เออใช่เนี่ยเขา
หีบเพลงหรืออะไร
เป่าหีบเพลงอยู่ตรงนี้ อุ้ยนี่เขาให้ขึ้นเนี่ยบันไดอยู่นี่ <laughs> เออ
โอ้ยจะขึ้นไหมอะ
ขึ้นไปดิแค่นิดเดียวเอง
ของอะ
ของโยกหิ้วขึ้นไปไง
ให้แตมเฝ้าของมาแล้วเราขึ้นไปเถอะ
ไม่จะตำอยาก
เฮ้ยงั้นฉันแตมขึ้นไปพ่อไปถ่ายรูปสองคนแม่เฝ้าของเอาปะ
หลังจากถกเถียงกันอยู่นานว่าพันต้นอยู่ไหน ข้างบนนี้ใช่ไหม
วิวนี้เนี่ยจริงๆ
<chuckles> นี่ นี่สูงที่สุดแล้วนะ
สูงสุดแล้ว
<chuckles> ไม่มีให้ขึ้นทางไหนแล้วนะ นี่ขึ้นมากันจนหอบ <chuckles> เออเนี่ย
นู่น
สวย
ไปดูมุมนู้นสินู่นนู่นไปไปเดินดูกัน
เออ ไม่ใช่เฉพาะดอกซากุระนะ วิวบนนี้ดูตึกข้างบนก็สวย สวยมาก
เนี่ย
ดูสิ นี่พันต้น
ถ้ามาช่วงฟูบูมอ่ะแล้วเป็นสีชมพูหมดเนี่ยมันไปถึงข้ามคลองฝั่งนู้นเลยไง
อ๋อ เออ
นี่บางต้นคือร่วงไปแล้วก็เหลือแต่เป็นใบเขียวแล้วไง
เออ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ประสบความสำเร็จเป็น
โอเค
ครั้งนี้เป็นการที่มาฟุกุโอกะแล้วประสบความสำเร็จ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ